สองครอบครัวประกาศข่าวดีเบบี้มาแล้ว มาเริ่มแสดงความยินดีกับครอบครัวของนักร้องหนุ่มเป้ วงมายด์ ถึงกับยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวสำหรับนักร้องหนุ่มชื่อดังเจ้าของซิงเกิลฮิตเอาใจคนรักเมีย Happy Wife Happy Life อย่างหนุ่มเป้ วงมายด์ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์แจ้งข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมให้ทุกคนได้ทราบโดยพร้อมกันว่าตอนนี้ภรรยาคนสวยอย่างคุณกร-ศิภูตาที่เพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์กันไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาและได้ตั้งท้องลูกคนแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งครอบครัวของนางเอกสาวมิว นิษฐาและสามีไฮโซเซนที่หลังจากแต่งงานและได้ใช้ชีวิตคู่อย่างสุดหวานมาได้ปีกว่าแล้ว ล่าสุดนางเอกสาวมิว นิษฐาได้เผยข่าวดีว่าเธอนั้นกำลังตั้งครรภ์สาวมิวนั้นยังเผยอีกว่าสามีนั้นดีใจแบบสุดๆที่กำลังจะได้เป็นคุณพ่อป้ายแดงงานนี้เพื่อนพ้องแก๊งเฟอร์บี้และเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยทีเดียว ทาง108 Story ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวด้วยนะครับขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูกเลย ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ